ค่ะ
หุ้นเด่นของเรานะประจำวันที่ 4 มิถุนายนนะวันนี้เลือกหุ้นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นหุ้นที่ยังคงอยู่ในธีม Domestic Play นะครับเราไม่ได้เลือกมาตั้งนานแล้วก็คือตัว AEON นะครับสาเหตุที่เลือก AEON ในวันนี้เนี่ยคือ 1 เลยแนวโน้มกำไรของเขาเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ 1 ก็คือเดือนมีนาถึงพฤษภาเนี่ย เราคิดว่าจะยังเห็นการเติบโตที่แข็งแรงอยู่ถึงแม้ว่า
ค่ะ
จะโดนโควิดระลอกที่ 3 มากระทบนะครับแต่ว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการกลับสำรองนะคือปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ AEON เนี่ยตั้งสำรองเยอะมากนะครับเพราะว่าหลายคนไม่ทราบว่าผลกระทบระยะยาวของโควิดจะมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การตั้ง
ตั้งไว้ก่อน
สำรองก็ตั้งแบบ conservative เลยตั้งเผื่อ นะครับตั้งจน coverage ratio เนี่ย สูงถึง 230% นะแปลว่าอะไรแปลว่า สมมุติว่ามี NPL อยู่ 100 นึงเนี่ยตั้งสำรองเผื่อไปแล้วเป็น230 บาท นะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นแรกเลยที่ทำให้โอกาสที่จะตั้งสำรองเยอะๆเนี่ยปีนี้เนี่ยมีค่อนข้างต่ำแล้วก็โอกาสที่จะกลับสำรองเนี่ย มีค่อนข้างสูงแล้วก็น่าจะได้เห็นตั้งแต่ช่วง ไตรมาสที่ 1 ของเขาหรือว่าช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาเนี่ยเป็นต้นไปเลยนะครับ
ก็คือถ้าสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็
แล้วก็
NPL ดูแล้วไอ้ที่ตั้งมาเกินไปตั้งเยอะเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นเขาก็จะต้องกลับรายการนี้มันก็จะกลายเป็น หล่นมาที่ bottom line มันเป็นรายการ non cash นะคะไม่ได้รับผลกระทบเรื่องกระแสเงินสดหรอกแต่ว่าทำให้ ตัวกำไรเนี่ยพอมีการกลับค่าใช้จ่ายกลับมาเป็นรายได้เข้ามาเนี่ยกำไรมันก็จะโตโอกาสที่จะเกิดpositive surprise ก็มีนะคะแต่ตัวเนื้อของธุรกิจเนี่ยก็เป็นอย่างที่นิกว่าค่อยๆไปตามธีมเปิดเมืองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็ในส่วนของ NPL เนี่ยหลังจากที่ช่วงไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมามันมีเหมือนกระโดดเซอร์ไพรส์ขึ้นมานิดนึงแต่คิดว่าใน Q1 ของปี 2021 เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะค่อยๆทยอยปรับลงมา แล้วก็อย่างที่บอกนะครับเราจะทยอยฉีดวัคซีนกันสัปดาห์หน้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับหนุนให้ในแง่ของเม็ดเงินสินเชื่อโดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยเนี่ย น่าจะเติบโตขึ้นได้นะครับ แล้วก็ประมาณการทั้งปีที่เราคาดไว้เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้นะฮะ 2021 เนี่ยเราคาดกำไรโต 21% นะครับถือว่าโตโดดเด่นมากแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราคาดกำไรเนี่ยโตอีก 14% นะครับเป็นคือกำไรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขาขึ้นตลอดทุกปีอยู่แล้วสำหรับ AEON นะ New High มาตลอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เลือกมาวันนี้เนี่ยเพราะว่า valuation นะคือ AEON เนี่ยเป็นหุ้นในกลุ่ม finance ที่ valuation เนี่ยถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงนะคนอื่นเทรดกัน PE เนี่ย20 เท่า 30 เท่านะครับ
20 กว่า 20ปลาย
ใช่
ค่ะ
คือถ้าเราไปดูคนที่ทำธุรกิจอาจจะใกล้กับ AEON ที่สุดนะครับก็คือตัว KTC เนี่ย KTC นี่เทรด PE แบบระเบิดระเบ้อมากนะแต่ผมเปิดกราฟให้ดูก็ได้นะเป็น
อืม
PE ย้อนหลังเนี่ยนะฮะ
อืม
KTC PE ย้อนหลังของ KTC เนี่ยอยู่ที่
PE ค่ะ
35 เท่า 36 เท่าเนี่ยดูบนหน้าจอเนี่ยอันนี้คือ
อืม
PE ย้อนหลังนะ ในขณะที่ AEON เนี่ยถ้าเราไปดู
ในขณะที่ ค่ะ
PE ย้อนหลังเนี่ยอยู่ที่ 14 เท่า แล้วถ้าดู forward ของ AEON
อันนี้คือย้อนหลังก็คื
ใช่ฮะ
อในรอบ1ปีที่จบไปนะแต่ถ้าดู forward PE พอกำไรเขาโตขึ้นเนี่ยตัว PE ก็จะลดลงเนี่ยเราคาดว่าจาก14เท่าเนี่ยมันจะเหลือ 11.5 เท่าเองอะ
ใช่ คือค่อนข้างต่ำมากนะครับ
ต่ำกว่า PE ของเซ็ตด้วย
ทำให้ downside ใช่ ทำให้ downside เนี่ยเราคิดว่าค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่าเทรดต่ำกว่ากลุ่มมาก คือมันติดอย่างเดียวคือ AEON เนี่ยเป็นหุ้นที่กำไรดีแต่จ่ายปันผลเนี่ย payout ratio เขาจ่ายต่ำ เขาจ่ายแค่ 30% มาตลอด ทำให้ yield เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2-3% แต่ว่าถ้าเกิดว่าเงินเขาเยอะจริงๆ แล้วเขาต้องมีจ่ายปันผลแบบ ออกมามากขึ้น คือแบบไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยนะครับ
อืม
ปันผลมันมีโอกาสที่จะกระโดดมากกว่านี้ได้เลยนะเพราะว่าฐานะการเงินเขาค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วถ้า payout ขยับจาก 30% ขึ้นมาเป็น 40 หรือ 50 สมมุตินะฮะ ในแง่ของ dividend yield เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลย คือจาก 2-3% ขึ้นไประดับ 4-5% ได้ในทันที
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราคิดว่าAEON
ค่ะ
มีความน่าสนใจอย่างมาก แล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเองเนี่ยต้องบอกว่า ด้วย PE ที่ต่ำเนี่ย มันทำให้โอกาสที่จะลงแรงๆเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างยากนะครับ ระยะสั้นเนี่ย AEON จะมีแนวรับนะอยู่ที่ 200 บาทนะครับ เป็นแนวย่อยแล้วก็แนวหลักของเขาเลยคือประมาณ 190 นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยจะมีอยู่ที่ระดับ 220 บาทนะครับ เป็นแนวต้านหลักเลยนะวันนี้เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นนะครับ ราคาเป้าหมายเนี่ยต้องบอกว่า upside เปิดกว้างมาก ทาง FSSIA ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 274 บาทนะครับ เลือกเป็นหุ้นเด่น
อืม
ประจำวันที่ 4 มิถุนาเลยสำหรับตัว AEON นะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ